One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูย้อนหลังนะครับสำหรับในงวดวันที่ 16 เดือน พฤศจิกายนนะครับ เลขสูตรนะครับ สูตรปฏิหารนะครับ <coughs> สำหรับ เลขที่คำนวณมาได้นะครับ ก็จะมี 6 3 1 2 3 นะครับตัวนี้นะครับ ถ้านำมาจัดชุดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6 3 6 1 6 2 3 6 3 1 3 2 1 6 1 3 1 2 นะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเข้านะครับ 6 1 ส่วนสูตรปฏิหารนะครับ สูตรปฏิหาร ซึ่งทำมาได้ 16 ตัวเนาะตัดแล้วเหลือ 13 ตัวนะครับ ส่วนเลขตัวเลขที่เข้านะครับ ตัวเลขที่เข้าก็จะมี 16 นี่ครับ มี 16 ก็ อันนี้ ไม่กลับเนาะ ถูกไม่กลับเนาะ ถ้าในกรณีเอาสูตรนี้นะครับ สูตรปฏิหารกับสูตรตามต่อนะครับ มาชนกันเนาะ ก็จะได้ตรงกันที่เลข 61 กับ 3113 ที่ชนกันครับสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 เดือนธันวาคมนะครับ ผมก็จะได้นำมาชนกันนะครับ ส่วนตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคมปี 2564 นะครับ สลับตัวเลขนะครับที่ได้มานะครับสูตร 2564 นะครับ ชนกับสูตร 2021 นะครับ ก็จะได้เลข เด่นนะครับ เด่น 4 ตัว 5 ตัวนะ เด่น 5 ตัวนะครับ ก็จะได้มาตัวนี้นะครับ มี 0 7 5 6 7 นะฮะนี่ก็ซ้ำกันนะครับ ก็จะเหลือแค่ 4 ตัวนะครับ ถ้าจัดชุดแล้วนะครับ จัดชุดแล้ว ก็จะ ได้ที่ 0 7 0 5 0 6 7 0 7 5 7 6 5 0 3 7 57 แล้วก็ 56 นะครับ ส่วนเลขติดนะครับในงวดนี้นะครับ เลขติด ก็จะได้ 1 5 3 9 นะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับ เลขติด ก็จะไปออกล่างนะครับ 7 ก็ติดที่ล่างนะครับ ติดล่าง เนาะ เลขติดไปลงล่างนะครับงวดนี้ สำหรับสูตรปฏิหารในงวดนี้นะครับ สูตรปฏิหารในงวดนี้ ก็จะมี 10 15 17 16 50 57 55 56 30 37 35 36 90 97 95 96 นะครับ เมื่อเอานำเอาสูตรปฏิหารนะชนกับสูตรตามต่อนะครับ ก็จะชนกันอยู่ที่ ได้เลข ทั้งหมดอยู่ 0550 7557 แล้วก็ 56 นะครับ มี 0550 7557 อันนี้ซ้ำกันเนาะ ออกซ้ำกับงวดที่แล้วนะครับ 7557 จะออกมาไม่หรือไม่อย่างไรนะครับ จะออกเลขตัวเดิมไหม แล้วก็ 56 นะครับ ก็ตัดมาได้เลขอยู่ที่5ตัวนะครับ เลขเด่น 5 ตัวนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วน เลข 37 ตัวนี้นะครับ 3773 ก็ไปตรงกับเลขเสียง CMC แม่ย่าตะเคียนเมื่อวานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับงวดสูตรปฏิหารเนี่ยเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ เข้าต่อเนื่องเลย สูตรปฏิหารสูตรตามต่อเนี่ยเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ หลายงวดเลย ส่วนที่ผ่านมาผมก็จะไม่ได้ทำนะครับ หลาย3 เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากเข้าพรรษานะครับแม่ย่าตะเคียนเข้าพรรษาผมก็เลย ไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ
In the end, I think of you.